ป้านั่งชิงชาสวรรค์กับหลานแสบชิน่าเกลนางไม่กลัวนะป้ากลัว <Yeah. S 1> แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงอากาศดูทุกคน Ooh, อีป้ามือสั่นมากน้ำตาไหลเลยเมื่อกี้นี่หมุนไปสองรอบแล้วอันนี้รอบที่สามไม่รู้เขาจะหยุดหมุนกี่รอบนะฉันกลัวอันนี้เดวทาวนฮิสตันนะคะดูออเนียเ <What happened? S 1>

nhiêu ngừa lại, đầy lưng luôn. ơi mì kẹo mít. ơi